เกล้าผมจัดลอนแบบไฮโซไปออกงานภายใน 10 นาทีกับครูหนึ่ง เริ่มกันเลย
สำหรับผมที่เวลาเราจะไปงานหรือทำผมไปงานเนี่ยเราไม่ควรที่จะสระผมใหม่ๆเราใช้ผมที่แบบสระมาแล้วโดยที่ไม่ต้องสระครับ แล้วก็เราจะใช้สเปรย์น้ำมันขึ้นไปนิดนึงครับ ฉีดอันนี้เป็นสเปรย์น้ำมันนะฮะสเปรย์น้ำมันเบาๆตามด้วยสเปรย์ฝุ่น เป็นการเตรียมผมเบื้องต้นสำหรับการที่จะทำเกล้าผมแบบ ลอนไฮโซเลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับเราก็จะใช้ Baby Lift ตัวนี้เป็นตัวที่จะทำให้เกิดลอน โค้งเบาๆนะครับโค้งเบาๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยพี่หนึ่งจะใช้เวลาเกล้าแค่ไม่ถึง10นาทีก็เสร็จแล้วครับม้วนแค่เป็นลอนเบาๆเพราะว่าลูกค้ารีบมากครับเราจะใช้เวลาแค่10นาทีก็เสร็จแล้วครับ สำคัญเลยนะครับวิธีการจัดลอนการตั้งโลแรกเห็นไหมครับพี่หนึ่งแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมบนรอยแสกครับ ครับ เห็นไหมครับม้วนคว่ำมาด้านหน้า ครับลอนที่1นะครับ เก็บลอนไว้ครับ ฝั่งด้านข้างเหมือนกันนะครับ ให้สังเกตวิธีการม้วนเราจะม้วนคว่ำลงนะครับ เราจะแบ่งผมช่อบนไว้ก่อน1ช่อประมาณนี้นะครับที่เราม้วนไว้แล้วครับ ครับจับไว้ปึ๊บดันขึ้นไปข้างบน ต่อไปเราเริ่มมัดผมตรงบริเวณท้ายทอยนะครับเพื่อที่จะทำมวยต่ำให้สังเกตดูว่าเราเสียบกิ๊บไปแล้วนะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับพันให้รู้สึกว่าพอแน่นนะครับเราเก็บพลิกหัวกิ๊บเข้าไป อันนี้ครับ ต่อไปครับเรามาทำ ถักเปียสามกันง่ายๆ ถักเปียสามเหมือนเดิมครับ ดึงขึ้นครับดึงขึ้น ต่อไปนะครับเราก็ ติดช้องครับ ยีผมด้านบนเล็กน้อยนะครับ สางผมเบาๆครับ เพื่อให้เกิดความทุยอยู่ส่วนของผมด้านหลัง ครับแล้วก็มัดช่วงผมช่วงนี้ครับ ครับเทคนิคดึงเบาๆครับ จับผมที่เราเปียไว้แล้วครับสองด้านไขว้กัน สางปลายผมส่วนที่เหลือครับ กระจายออก เก็บปลายด้วยหนังยางครับ ครับ จบงานด้วยสเปรย์ด้านหลังเบาๆครับ
เสร็จแล้วสวยใสไฮโซภายในพริบตา พร้อมออกงานแล้วครับ